ครับ วันนี้เราก็จะมาทำการแก้ game interface กันนะครับ game interface คืออะไร game interface คือแบบนี้ครับ พวกโซ่พวกอะไรเนี่ยครับ แต่ไม่ใช่ในนี้ครับ เป็นในเกม เป็นใน map พวกกรอบรูป กรอบ tooltip กรอบอะไรอย่างนั้นนะครับ ให้เข้าไปที่ Warcraft 3 Viewer ครับ เข้าที่ Warcraft 3 Viewer ไฟล์ Open MPQ Warcraft 3 war 3.mpq เข้าที่นี่ครับ UI Console แล้วก็ตามเผ่าที่คุณต้องการครับสมมติเราจะเปลี่ยน Human นะครับ แล้วก็ประจำอย่างนี้ครับ อันนี้คือเวลาค่ำจะลองนี้เป็นเวลาปกติครับ เนี่ยครับ ลองกดเลื่อนๆดูทีละอัน คุณต้องการเปลี่ยนอันไหน ให้คลิกขวาอันนั้น สมมติผมต้องการเปลี่ยนกรอบอันนี้นะครับ อันนี้ผมคลิก มันเป็นอันนี้นะ กรอบเวลาของ Human ครับ คลิกขวา Attach Desktop ที่ไหนก็ได้ครับที่คุณต้องการ กด Save กดโอเค แล้วก็ย่อลงไปครับ เสร็จแล้วเราจะได้มาครับ เป็นแบบนี้ คลิกขวาเปิดด้วย Photoshop ครับกำลังเข้า Photoshop อยู่นะครับ มาแล้วครับ เราต้องการทำอะไร ก็สามารถ เปลี่ยนได้เลยครับ Save As ปกติครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับ เซฟไปเลยก็ได้ครับ เซฟทับไปเลย มันก็ยังบังคับให้ Save As อยู่ดีครับ เซฟเป็น จะเป็น BMP หรือว่าจะเป็น TGA ก็ได้ครับ ผมชอบใช้ TGA ครับ แล้วก็โอเคซะ เรียบร้อยปิด Photoshop ไปครับ จากนั้นให้ไปที่ Warcraft 3 Viewer เหมือนเดิม กด ให้กด Convert เหมือนเดิมครับ TTA Convert to BLP เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม กด Save ในรอบนี้มันมีรูปการ์ตูนด้วย แล้วก็ใส่ 50 ก็ได้ครับ ตามใจคุณว่าต้องการคุณภาพเท่าไหร่ เรียบร้อย ใส่ 50 ไซส์ของมันคือ 21 KB ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ จากนั้นให้เข้าไปในแมป ของคุณ ผมจะสร้างแมปใหม่ขึ้นมา พิมพ์ตามมันเลย เราเข้าอะไรบ้าง UI UI Console Human แล้วก็ Time Indicator น่าจะประมาณนี้นะครับ .blp UI console human human UI time time indicator frame ครับก๊อปได้หมดครับ Import Manager Import Desktop Human UI ที่เราเพิ่ง convert ไปครับ เรียบร้อย ดับเบิลคลิก Use Custom Part โอเค ลอง test map กันครับ มาแล้วครับ มีหน้าอาคาริอยู่ครับ เรียบร้อย จบครับคลิปนี้